ฮะ
มาถ่ายไหม
อ่ามื้อนี้มาอยู่อู่ประสิทธิโชคการช่างครับ เจ้ขายเกลียวดันได้หลาย ได้จักร้อย
หกร้อยลูก
หกร้อยลูก
ปีนี้
ปีนี้รู้สึกว่าขายดีเนาะเจ้เนาะ
ขายดีอยู่เฮ็ดนำบ่ทันอีกสร้างเด่นจนบ่มีเวลาพัน
ออเดอร์อีกก็มาอีกยี่สิบลูกนะ
อืมสร้างเด่น
อืม
ขออีกยี่สิบลูกนะ จะไปส่งที่อุบล
เอ่อ ชุดเกี่ยวข้องเนาะเจ้
แม่น
ชายน้อยรถเกี่ยวไลฟ์สด
แม่น
ไลฟ์สดให้เบิ่งแล้วก็คันถ่ายเป็นคลิปก็ถ่าย
แม่น
ถ่ายเป็นคลิปนี่ย้านเพิ่นว่าเราไปไปตัดไปต่อไปหยังเนาะ
แม่น
ไลฟ์สดให้เบิ่งเลยครับ
อืม
การเฮ็ดงานจริงเลย ผู้ใดบ่บ่ทันกล้าตัดสินใจปีนี้เด้อก็ก็แล้วแต่
บ่ทันแล้ว
เออ
บ่ทันแล้ว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ปีหน้าเอาไว้ปีหน้าค่อยว่ากันมื้อนี้เจ้อันนี้เอิ้นมาเอา
มารับตังค์ใส่หน่อยในเดือนเมื่อกี้ก็ได้เป็นหมื่น
ครับ
ติปได้ทั้งเงินเดือนได้ทั้งติปเดือนนี้ก็เงินเดือนได้แล้วมาเอาติปอีกฉลองยอดขายอีก
ได้ทิป ได้ครับครับ ยอดขายเดี๋ยว ปีใหม่เด้อปีใหม่เด้อ
ปีใหม่ก็ได้โบนัสอีกอุ้ยหมดแล้ว
ปีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นของอู่ประสิทธิโชคการช่างเจ้คิดเอาไว้แล้วบ่
คิดไว้ล่ะ
แล้วก็มีมันมันสิมีฉลองอัน
สิบปี
ห้าสิบปีของ
ห้าสิบปียังไหน
ยังบ่ฮอดบ่
ยังบ่ฮอดสี่สิบห้าปีเขาเจละ
เอ่อเอ่อสิบปีของอู่ประสิทธิโชคการช่างเนาะเจ้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิ
ซื้อเกียวดันสิบลูกแถมหนึ่งลูก
มีมีมีแจกมีแจกแน่นอนเนาะเจ้เนาะ
แม่น
เอ่อปีปีนี้มันก็บ่ทันเนาะ
เดี๋ยวจังไปคิด เดี๋ยวจังไปคิด
แต่ว่าผู้ใดผู้ใดอยากขยายปากเด้ออยากขยายปาก
อาจจะจับสลาก
โทรเข้ามาเลย
อยากขยายปากนี่จองไว้จักคันละเจ้ตอนนี้
แม่น เดี๋ยวนี้นะ
เกินแล้วยังที่เราตั้งเป้าไว้ขยายบ่ขยายบ่
ขยายขยาย
เป็นจักคัน
เอ่อ
ผมผมเว้าตอนนั้นว่ายี่สิบคัน
ยี่สิบ
ร้อยคันเนาะ
อ่า
ร้อยคันร้อยคันได้อิหยังแหน่เอา
เกี่ยวดัน
เกี่ยวดันขยายปากขยายปากเกี่ยวดันข้อสปริง
ข้อสปริงขยายปาก เกี่ยวดันข้อสปริงสาต้องสูสูบเอา
แล้วก็อิหยังอีก
ลูกดาวหกแฉก
ลูกได้หกแจกบ่เจ้
หมูไห่ไห่เบิด
ราคาเท่าใดนี่
ลูกดาวหกแฉกราคาเป็นหมื่นกว่าก็ไห่เบิดสองหมื่นไห่เบิด
บ่บ่อ่ะ ชุดนี่ราคาเท่าใดครับ
ชุดนี้ราคาเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้ามีมีหยังอีกบ่
ปูพื้นปากอีกตะแกรงสิ่งตูดสิ่ง
ปูพื้นปาก ปูเออเล็กบ่ปู
โอ้ยสแตนเลสพู้นแหล้ว
สแตนเลส
เออ
แล้วก็หยังก็
อ่าตะแกรงซิ่ง
ตะแกรงซิ่ง
ตูดซิ่ง
ตู้ซิ่ง
อ่าก็แถมรถแรกจะแถมกากกันฟางกระเด็นก็ให้
ก็คือว่าผู้ใดอันนี้จองจองคิวมา
อืม
ภายในร้อยคันนี่ก็ราคาเจ็ดหมื่นห้านี่ก็คือว่าเอ่อ
แมน แมน มีคนเบิ่งเหรอ
บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังอีก
มีคนเบิ่งไอ้น้อยเมาเหรอบ่
อันนี้ถ่ายคลิป
อัดวิดีโอไลฟ์คลิป
อืม
อันบ่ได้ไลฟ์สด
บ่ไลฟ์สดทีหลังบ่ฮะ
แม่นหยัง ถ่ายคลิปโยก็เอากันแหม
มันคืออีหลีเด้อวะเพราะว่ามันเฮ็ดคือว่ะ
ถ่ายหรือยังเรื่องน่ะ
คืออิหยัง
อ่ะอ่ะอันมาถ่ายรูป